ต่อมา Apple เปิดตัว iPhone 4S วางจำหน่ายเมื่อวันที่ 14 ตุลา ปี 2011 เป็น iPhone รุ่นแรกที่วางจำหน่ายหลังจากการเสียชีวิตของสตีฟ จ็อบส์ ผู้ก่อตั้งบริษัท Apple คุณสมบัติใหม่ที่โดดเด่นที่สุดของ iPhone 4S คือ Siri ผู้ช่วยส่วนตัวที่ควบคุมด้วยเสียงที่สามารถตอบคำถาม ตั้งการเตือน และการทำงานอื่นๆ ได้หลากหลาย นอกจากนี้ iPhone 4S ยังมีกล้องที่อัปเกรดด้วย 8 ล้านพิกเซล ถ่ายรูปในสภาวะแสงน้อยได้ดียิ่งขึ้น รวมทั้งรองรับการบันทึกวิดีโอแบบ 1080p iPhone 4S ใช้พลังงานจากชิป Apple A5 ซึ่งให้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นเหนือกว่า iPhone 4 นอกจากนี้ยังรองรับเครือข่ายเซลลูลาร์ที่เร็วขึ้น และอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานขึ้น iPhone 4S ทำงานบนระบบ iOS 5 เปิดตัวคุณสมบัติใหม่รวมถึง iMessage ซึ่งอนุญาตให้ผู้ใช้งานส่งข้อความฟรีผ่าน Wi-Fi